สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระสีวลีนะครับ หลวงปู่เช้านะครับวัดห้วยลำไยนะครับออกในปีพ.ศ. 2557 ปัจจุบัน 2566 ผ่านระยะเวลามาแล้ว 9 ปีนะครับรุ่นนี้ทันหลวงปู่เช้าเสกนะครับผม เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านเทานะครับผมเนื้อว่านเทา นะครับหลวงปู่เช้าท่านก็เป็นพระเกจินะครับที่ นะครับ มี พุทธคมสูงนะครับสืบสายพุทธคมมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมาทำเท่า นะครับ ฉะนั้นวัตถุมงคลท่าน ทุกรายการจึงมีความมั่นใจได้เลยนะครับว่าเข้มขลังนะครับ เป็นที่ต้องการของนะครับพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับ ส่วนพระสีวลีนี่ท่านเป็นพระอรหันต์นะครับสมัยพุทธกาลนะครับบุญกุศลท่านทำมาเยอะนะครับผม นะ หมายสงไขยมากนะครับฉะนั้นเวลาคนจะทำบุญกับท่านเนี่ยคนมาทำเยอะนะฮะทั้งเทวดาทั้งคนธรรมดาต่างๆคนทันต่างๆนะครับเวลาพุทธองค์นะครับสมัยพุทธกาลเนี่ยจะเสด็จไปในถิ่นทุรกันดารนะครับพร้อมกับพวกหมู่นะครับภิกษุสงฆ์จำนวนมากๆเนี่ย พุทธองค์นะครับต้องนิมนต์พระสีวลีไปด้วยทุกครั้งนะครับเพราะว่าจะได้มีเทวดานะครับ มีเทวดามีคนนะครับชาวบ้านมาทำบุญใส่บาตรนะครับพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็จะไม่อดอยากนะครับผมก็จะได้มีกำลัง นะครับที่จะปฏิบัติธรรมกันต่อไปนะครับ ฉะนั้นใครที่บูชาพระสีวลีไว้นะครับมีโชคลาภไม่ขาดแน่นอนนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นยันประจำองค์นะครับของหลวงปู่ศุขแล้วก็ตอก นะครับโค้ด นะครับ ตอกโค้ดไว้นะอักขระขอมไว้ด้วยนะครับผม รุ่นนี้ทัน นะครับหลวงปู่เช้าเสกหลวงปู่เช้าท่านมรณภาพไปหลายปีแล้วนะครับผมรุ่นนี้ยังทันอยู่ นะครับองค์อาจจะใหญ่สักหน่อยนะครับอาจจะนะครับ ถ้าผู้ชายก็เลี่ยมห้อยได้แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีนะฮะก็คงต้อง อาจจะไม่ชอบแต่สุภาพสตรีบางคนก็จะห้อยพระองค์ใหญ่นะฮะหรืออาจจะตั้งเป็น เอาไปเลี่ยมเป็นตั้งเป็นพระนะครับบูชาประจำตู้ร้านอะไรต่างๆบางคนเปิดนะครับขายของ นะครับ ตู้นี่เลยไปตั้งไว้ในตู้นะครับ ก็นำมาขึ้นโชคลาภเมตตาค้าขายนะครับ คนที่รับราชการก็นำมาขึ้นโชคลาภต่างๆนะครับ การเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะครับเมตตามหานิยมนะครับ เห็นองค์พระก็จับได้ถึงกระแสตรงนั้นนะครับเป็นพระสีวลีนะครับ อย่างนี้ปางนี้เรียกปางธุดงค์นะครับผม ปางธุดงค์เตรียมพร้อมนะเห็นแล้วก็นึกถึง หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สมัยก่อนก็เหมือนกันท่านเวลาขึ้นสวรรค์ครั้งแรกไปโดยมโนมยิทธิเนี่ยนะครับท่านก็แต่งเต็มยศเนี่ยฮะ ย่ามกระปัด นะครับ บาดเบอร์อะไรต่างๆไว้เท้านะฮะ ก็เล่าว่าขำดีเล่าไปก็ ขำดีเหมือนกันนะตอนท่านถอดจิตไปสวรรค์ครั้งแรกแล้วก็แต่งกันเต็มยศเลยนะฮะ ก็ไม่รู้จะไปกันยังไงแต่ตอนหลังก็สบายๆก็คืออธิธรรมาจารย์เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเครื่องทรงอะไรต่างๆได้นะครับตอนนี้ท่านก็อยู่นิพพานแล้วนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่ามาถึงนะครับแล้วก็คิดถึงท่านนะฮะ เห็นพระสีวลีทรงเต็มยศเนี่ยก็เลยนึกถึงท่านเหมือนกัน นะครับเพราะปกติพระธุดงค์จริงไม่ได้ท่านไม่ได้พกตาลปัตรมาด้วยนะแต่ถ้ามาอย่างนี้คือมาแบบเต็มยศเหมือนกับพระมาลัยนะ เวลาลงไป นรกนะครับไปโปรด สัตว์นรกต่างๆก็จะไปเต็มยศเนี่ย นะครับผม โอเคนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและถ้ายังไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ